Berkey Nerve.
โอเค
Berkey Nervna. Bondaglar.
ก็เล่นไปเล่นมาลืมดูเวลา เออ
Nurgle Neppy Yekabu. Nupi Jabembe.
โอ้โห
Zondazi. Fubengar.
แย่แล้วได้แบบไปแล้วแบบเป็น เนี่ยดูนางชอบทำอย่างเงี้ย นางก็ชอบนั่ง นางยังไม่ได้นอนมานอนก่อน เวลานอนต้องปิดไฟไม่งั้น มันนอนไม่ค่อยสนิทหรอก มาเต้นมาเต้น เออ ทุกคนยังไม่เห็นการเต้นเลยนี่นะ เต้นตรงหน้าประตู ไปคิดอะไรดีๆออกแล้ว มานี่มานี่ คิดอะไรออกแล้ว คิดอะไรออกแล้ว อยากแกล้ง อยากแกล้ง อย่าว่านะ อยากแกล้ง มานี่ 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 อ้าว อ้าว อันนี้เป็นหน้าต่างเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ มีอะไรจะแกล้งมานี่ออกมา ขาย พอเราขายเสร็จแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราออกอยู่ข้างนอกใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปโผล่หน้าบ้าน แล้วเราก็ เดี๋ยวค่อยบอกแผน เดี๋ยวมันไม่สนุก นางกำลังเล่นอยู่ เร็ว ให้มันทางตรงอย่างนี้ แล้วก็เดิน แล้วเข้าประตู อะไรจะให้เข้าประตูนี่ ตกใจ เออ โอ้โห ตกใจ แต่ทำอะไรอ่ะ เออ เต้นเฉยๆน่ะ ว้าว สนุกจังเลย อ้าว ไม่เผื่อแผ่กันเลย เต้นด้วยสิ <laughs> ไม่เผื่อแผ่ ไม่เผื่อแผ่ โอ้โห แล้วมาเต้นหน้าประตูเนี่ย แล้วคนผ่านไปมาด้วย มันจะมีรถผ่านอ่ะ ตายตาย ถ้าตอนนี้แสงประมาณนี้ก็ประมาณหกโมงไม่ก็ตีห้า โอ้ ฉันเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวมาเต้นต่อ เร็วเร็วเร็วว้าวสนุกจังเลย วู้ เอ้ยกินอะไรดีอ่ะ กินเสร็จแล้วล้างมือด้วย เร็วเร็วเร็วเพลงจะจบแล้ว โอเคโอเค วู้ ให้นางผ่อนคลายจากการทำงานมันทั้งวัน เออคิดได้ไงวะซื้อประตูมาตรงนี้ตึ๊ดเสร็จแล้วให้นางออกออกมาตึ๊ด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  เออเออเพลงหยุดแล้วนะว้าว รู้สึกเหนื่อยจังเลย มาคุย เอ๊ะ แต่แกอยู่ แกอยู่ข้างในกับฉันไม่ใช่เหรอถ้าฉันจำได้เออใช่ใช่ฉันอยู่ข้างในแล้วทำไมแกออกข้างนอกได้ล่ะ มันเป็นความลับน่ะอ๋อเหรอ จู่ๆแกก็เดินออกจาก เดินเข้าประตูมาฉันก็เลยตกใจน่ะอ๋ออ๋อ
Renga.
เมื่อกี้แกเต้นดีมากเลยนะเต้นหน้าประตูเลยแหละเออเออโอเคน่ะโถ
Nibna.
แต่นี่ก็อายเหมือนกันเนี่ยโหขนาดแกอายเหมือนกันเต้นหน้าประตูอะเนี่ย
Three Woo Masi. Terabu.
โอ้แต่เพลงเมื่อกี้สนุกมากเลยนะใช่ใช่ใช่
Zippo. Zanazi. Renga. Nepi Ekapu. Nupi Tibembe. Duba!
ไปนอน แต่เพลงเมื่อกี้สนุกมากจริงๆอะ อยู่ตรงนี้ แล้วลองเต้นนี้มันจะเต้นอยู่ตรงไหน มันก็จะเดินแล้วไปหน้าประตู ทำไมต้องหน้าประตูด้วยอะย้ายก่อน ประตูไว้ตรงไหนเดี๋ยวอันนี้ไหม ถ้าไว้ตรงนี้ก็ติดโซฟาโซฟาก็ต้องขยับ หรือว่าเราต้องย้ายเอาไปตรงนี้ ก็เต้นหน้าห้องน้ำอีกอ่ะนี่ อะไรอ่ะ เอาโคมไฟ มาติดตรงนี้ เออ อืม เก็บก่อน ไอ้ไฟนี้ก็เก็บ เฮ้ย ถึงว่ากดไม่ได้ ตึ๊ด ตึ๊ด อย่างนี้ อย่างนี้ หันหน้าเข้า แล้วประตู เดี๋ยวเราเอาประตูติด ประตูติด ไฟติดตรงนี้ ตรงนี้ เออ นี่ แล้วก็จะมาเต้นตรงนี้ จะได้ไม่ต้องเต้นหน้าประตูเกะกะ เออ เดี๋ยว เห็นไหมแล้วตรงเนี้ย เวลาเสียงมันจะสะท้อนออกมา กลายเป็นเสียงสะท้อนนั่นเอง เดี๋ยวแล้วนี่บ้านใครนะมานอน นางปวดฉี่ละ เมื่อกี้มันลดนิดนึง หนึ่งขีดเอง เธอไปนอนบ้างสิ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะเหนื่อยมากแล้ว โอเค ไปแล้ว โอ้โห บ๊ายบาย